อยู่กับความรู้แจ้ง ไม่ใช่ไปหาหวยหาความว่างความไม่มีอะไร รู้แจ้งอะไรรู้แจ้งว่า ตัวตนของเราจริงๆอ่ะเป็นความแค่ความคิดปรุงแต่งมันไม่ได้มีตัวตนอยู่จริง แม้แต่สังขารร่างกายเนี่ยจิตใจเนี่ยที่มานั่งยกมือพนมไหว้หลวงตากำลังฟังธรรมอยู่เนี่ยอ้วนๆฉุๆเนี่ยเดี๋ยวที่สุดก็เน่าไปหมดหรอก มันไม่ได้มีสภาพอย่างนี้ได้ตลอดไปหรอก มันจึงไม่ได้เป็นตัวตนคงที่ และความคิดความรู้สึกมันเป็นตัวเราไว้ในใจเรามันก็ไม่ได้เป็นตัวตนคงที่พอหลับปุ๊บความคิดความรู้สึกเป็นตัวตนก็หายไป เหมือนความเป็นตัวตนอยู่จริงทั้งสภาพภายนอกคือตัวที่มานั่งฟังธรรมหลวงตาและความเป็นตัวตนในใจเราเนี่ย มันไม่ได้มีจริงหรอก เพราะไอ้ความเป็นตัวตนที่มานั่งฟังธรรมหลวงตาเนี่ยตัวอ้วนๆเนี่ย เดี๋ยวมันก็ต้องเน่าไปมันก็แก่มาเยอะแล้วเดี๋ยวมันก็เน่าผุพังสลายไป ส่วนความรู้สึกเป็นตัวตนในใจเนี่ยพอหลับไปสนิทมันก็หายไป มันจึงไม่ได้มีตัวตนคงที่อยู่จริงทั้งภายนอกและภายในใจ เป็นแต่ ความหลงหลอกลวงไปกับสังขารปรุงแต่ง ถ้ามีความรู้แจ้งอย่างนี้ขึ้นมาที่ใจอยู่ที่ไหนก็อยู่กับความรู้แจ้งเนี่ยเรียกว่าพุทธะอยู่กับพุทธะความรู้แจ้งหมายถึงว่าพุทธะไม่ได้หมายถึงองค์พุทธเจ้า พุทธเจ้าสอนให้รู้แจ้งถึงความพุทธะซึ่งในใจเรา คือให้รู้แจ้งขึ้นในใจเราเอง คือเป็นปัญญา ที่เป็นแสงสว่างขึ้นมาในใจเราเอง อยู่กับ ปัญญาที่รู้แจ้ง พุทธะคือปัญญาที่รู้แจ้ง จงจุด แสงสว่างแห่งปัญญาขึ้นมาในใจของเรา ไม่ใช่จำสภาวะไม่ใช่ยึดอะไร จงต้องมีปัญญาเห็นแจ้งประจักษ์แก่ใจของตนเองว่าสัพเพสังขาราอนิจจาสังขารคือร่างกายจิตใจรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณ ไม่เที่ยง เกิดขึ้นแล้วดับไปมีแล้วหายไป สัพเพสังขาราทุกขาสังขารคือร่างกายจิตใจหรือรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณ เป็นทุกข์ เป็นทุกข์ทนยาก เกิดขึ้นแล้วก็ต้องถูกบีบบังคับให้แก่ให้เจ็บให้ตายไป สัพเพธัมมาอนัตตาธรรมทั้งที่เป็นสังขารและวิสังขาร ไม่เกิดไม่ดับ ไม่ใช่ตัวเรา ไม่ใช่ตัวตนของเราไม่ใช่ของของเรา สัพเพธัมมานาลังอภินิเวสายะธรรมทั้งมวลทั้งสังขารและวิสังขารรวมทั้งนิพพาน ไม่ควรยึดมั่นถือมั่นไม่ควรหลงยึดมั่นถือมั่น ไม่มีอะไรเป็นเราเป็นตัวเราเป็นของของเราที่แท้จริง ไม่มีอะไรเป็นตัวเราเป็นของของเราที่แท้จริง อยู่กับความรู้แจ้ง ไม่ใช่ยึดถืออะไร ไม่ใช่ไปยึดถือสภาวะที่ว่างเปล่าสภาวะที่ไม่มีอะไรอันนั้นไปยึดถืออากาศ อยู่กับความรู้แจ้ง จง จุดปัญญาขึ้นมาความรู้แจ้งขึ้นมาในใจเรา อย่าปล่อยให้มันมืดบอด แล้วเราก็ อยู่กับความรู้แจ้งนั้น เข้าใจไหม
เข้าใจแล้วค่ะ
ผู้หาเจอไหมโพสหลวงปู่ดูลย์ตุโลอ่านแต่ช้าชัด
ศีล สมาธิ ปัญญา วิมุตติ ที่กระผมจำจากตำราและฟังครูสอนนั้น จะตรงเนื้อหาตามที่หลวงปู่เข้าใจหรือ หลวงปู่อธิบายว่า ศีล คือ ปกติจิตที่อยู่ปราศจากโทษ เป็นจิตที่มีเกราะกำบัง ป้องกันการกระทำชั่วทุกอย่าง สมาธิ ผลสืบเนื่องจากการรักษาศีล คือจิตที่มีความมั่นคง มีความสงบ เป็นพลังที่จะส่งต่อไปอีก ปัญญา ผู้รู้ คือจิตที่ว่าง เบา สบาย รู้แจ้งแทงตลอดตามความเป็นจริงอย่างไร วิมุตติ คือจิตที่เข้าถึงความว่าง จากความว่างคือ ละความสบาย เหลือแต่ความไม่มี ไม่เป็น ไม่มีความคิดเหลืออยู่เลย
เข้าใจไหมเนี่ย
เมื่อกี้โดนตรงละความสบายค่ะหลวงตา ถ้ายังยึดสุขอยู่แม้แต่นิดเดียวอ่ะมันก็จะกลัวทุกข์ คือ พอดีว่าพอมันว่างมันสบายก็เลยยึดมัน ทีนี้พอแบบความคิดมาอะไรมา ก็เลยทุกข์อะค่ะ จริงๆเพราะว่าไปติดตรง ความว่างความเบาความสบายแบบละเอียด ซึ่งมันก็เป็นของที่ถูกรู้ทั้งหมดเลย
ยังไงต่อ ตรงนี้สำคัญมากนะเพราะว่าจะถึงที่สุดแล้วเนี่ย พูดให้จบ
ต้องปล่อยวางทั้งของที่ถูกรู้แล้วก็ตัวรู้เองค่ะ แต่ความหมายของหลวงตาที่สอนหนูเมื่อกี้ให้อยู่กับรู้เป็นวิหารหรือเปล่าคะ
อยู่กับรู้เป็นวิหารธรรมแต่ไม่ให้ยึดรู้ อยู่กับความรู้แจ้ง แต่ไม่ให้ยึดรู้ เหมือนกับอยู่กับวัดเนี่ยแล้วไม่ทุกข์แต่ไม่ให้ยึดวัดนี้ อยู่วัดนี้ในวัดนี้ไม่ทุกข์นะ แต่ไม่ให้ยึดวัด อยู่กับความรู้แจ้งไม่ได้ยึด อยู่กับความรู้แจ้งแล้วไม่ทุกข์แต่ไม่ได้บอกว่ายึดความรู้แจ้งแต่ยึดความรู้แจ้งทุกข์ทันทีเหมือนกับอยู่วัดเนี่ยอยู่วัดแล้วไม่ทุกข์แต่พอเมื่อไหร่ยึดวัดนี่เป็นของเราทุกข์ทันทีเลย ให้อยู่ แต่ไม่ให้ยึด
ค่ะ ก็ถ้ายึดเมื่อไหร่ก็คือมีตัวเราไปยึดรู้
ใช่ ความทุกข์ก็จะเกิดทันทีอยู่วัดเนี่ยไม่ทุกข์เลย แต่พอยึดปุ๊บเป็นของเราทุกข์ทันที แม้แต่ยึดหลวงตาเป็นของเราเป็นอาจารย์ของเราเป็นครูบาอาจารย์ของเรายึดไว้เลยหวงไว้ก็เป็นทุกข์ทันทีให้อยู่กับรู้ แต่ไม่ได้ยึดรู้พระพุทธพระครูบาพ่อแม่ครูบาอาจารย์ทั้งหลายอยู่กับรู้อยู่กับความรู้แจ้ง แต่ไม่ได้บอกให้ยึดความรู้แจ้ง อยู่กับธรรมกินอยู่กับธรรมนอนอยู่กับธรรมไปไหนก็ธรรมไปไหนก็ไปกับธรรมและตายไปกับธรรมก็คือ ความรู้แจ้ง ในอนิจจังทุกขังอนัตตาแต่ไม่ได้ ให้ยึด คือตายไปกับธรรมที่รู้แจ้ง แต่ไม่ได้ยึดธรรมที่รู้แจ้ง รู้แจ้งธรรม เข้าใจไหม
เข้าใจแล้วค่ะ
ไม่ใช่ว่าอยู่กับความไม่รู้ อยู่กับความรู้แจ้งธรรม รู้แจ้งธรรมอะไรก็รู้แจ้งว่าสัพเพธัมมานารังอภินิเวสายะ ธรรมทั้งมวลทั้งสังขารวิสังขารรวมทั้งนิพพาน ยึดมั่นถือมั่นไม่ได้ไม่ให้ยึดถือ นั่นเนี่ยอยู่กับความรู้แจ้ง ความว่างความเบาความสบายก็ไม่ได้ยึดถือ ไม่แค่รู้ว่ามันเป็นสิ่งที่ถูกรู้ แม้แต่ผู้รู้ความว่างความเบาสบายก็ไม่ได้ให้ยึดถือความที่รู้แจ้งว่าทั้งความว่างความเบาสบายและผู้รู้ความว่างเบาสบายนั้นน่ะ เป็นสิ่งที่ยึดถือไม่ได้เรียกว่าความรู้แจ้ง มันเลยทั้งความว่างเลยทั้งความเบาสบาย และเลยทั้งความ รู้เบาสบายรู้ว่าเบาสบาย แต่เหนือกว่านั้นขึ้นไปคือ ทั้งว่างทั้งเบาสบาย แล้วก็ผู้ที่รู้ว่างผู้รู้เบาสบาย ยึดถือไม่ได้ ไม่ได้อยู่กับความว่างไม่ได้อยู่กับความเบาสบายไม่ได้อยู่กับ ผู้ที่รู้ว่างผู้รู้เบาสบาย อยู่กับความรู้แจ้งว่าความว่างความเบาสบายและผู้รู้ยึดถือไม่ได้ อยู่กับความรู้แจ้งว่าสัพเพธัมมานารังอภินิเวสายะธรรมทั้งมวล ทั้งสังขารวิสังขารและนิพพานยึดถือไม่ได้อยู่กับความรู้แจ้ง แต่ไม่ได้ยึดความรู้แจ้งเหมือนกับกินอยู่กับความรู้แจ้งนอนอยู่กับความรู้แจ้งไปไหนก็ไปอยู่กับความรู้แจ้ง ได้ตายไปกับความรู้แจ้งว่าไม่มีอะไรเลยที่ยึดถือได้ไม่มีอะไรเลยที่เป็นตัวเราเป็นของของเราที่แท้จริง และก็ตายไปกับความรู้แจ้งอันนี้ด้วยความไม่ยึดมั่นถือมั่น ตอนนี้อยู่ที่ไหนก็ได้ ไม่จำเป็นต้องอยู่ในวัด เพราะความรู้แจ้งอยู่ได้ทุกที่ แต่ถ้าทรงอารมณ์ไว้ ต้องมาอยู่ที่วัดเนี่ยมาอยู่ใกล้หลวงตา
ก็คือความ ไม่ยึดถือนี้ก็เหมือนปล่อยทุกอย่างไว้อย่างนั้นเหมือนเดิม
ถูกต้องแล้ว
ค่ะ
คำพูดเนี้ยถูกต้องที่สุดเลย ปล่อยทุกอย่างมันเป็นอย่างที่มันเป็นเหมือนเดิม และมันก็เปลี่ยนแปลงของมันไปเอง ปล่อยให้มันเป็นอย่างที่มันเป็น ตถตา ตถตามันเป็นเช่นนั้นเอง อนิจจังทุกขังอนัตตายึดมั่นถือมั่นไม่ได้ ไม่มีอะไรเป็นตัวเราเป็นของของเราที่แท้จริง ปล่อยให้เป็นไปตามสภาพเช่นนั้น ทั้งภายนอกและภายในใจ ก็ดูแลรักษาไปทำกิจการงานไปแต่รู้แจ้งแก่ใจว่า ยึดถือไม่ได้
ยึดรู้มาตลอดเลยค่ะหลวงตาค่ะ <laughs> ก่อนหน้านี้
ก็ มีคนก็เอา โถลายคามสวยงามราคาแพงมาถวาย หลวงปู่องค์หนึ่ง ถ้าจำไม่ผิดน่าจะเป็นหลวงปู่ชาสุปโธ ท่านบอกว่าเอาของแตกมาถวายทำไม คนเอ้ยนี่มันของดีๆของใหม่ราคาแพงทำไมหลวงปู่ว่าเป็นของแตก ท่านบอกของแตกมาถวายทำไม แล้วก็ไปตั้งไว้ตั้งโชว์ไว้ วันหนึ่งอ่ะมี เณรหรือใครมาทำความสะอาดปัดตกแตก อุ้ยคนตกใจกันใหญ่เลยเดี๋ยวหลวงปู่มาต้องโดนว่าแน่เลยของนี้ ทำความสะอาดปัดตกแตก ก็ท่านไม่เห็นท่านก็บอกว่า กูว่าแล้วใครเอาของแตกมา แล้วก็มีอีกเรื่องหนึ่งที่ถ่ายอีกเรื่องคือ มี พระองค์หนึ่ง ท่านไม่ยึดถืออะไรเลย ไม่ยึดถืออะไร บอกว่าบริสุทธิ์แล้ว กษัตริย์ก็เลย มอบ เป็นระฆังหยก สวยมากเลยระฆังหยก เลี่ยมทองอย่างดีเป็นระฆังหยกทั้งใบเลี่ยมทองอย่างดี มาถวาย เป็นบูชาเป็นเครื่องบูชา พอ ก็เข้าก็ตอนนั่งสมาธิอยู่เข้า อรูปฌาน เข้าอรูปฌาน แต่ปรากฏว่าถึงเวลาที่นายกขายพอดี ท่านก็เข้าใจว่าท่านไม่ยึดถืออะไรเลย ตอนนี้พวกยมบาลมายมทูตก็มาตามหาวิญญาณ เพราะว่า รู้ว่ายังไม่นิพพาน แต่พระองค์นี้เข้าใจตัวเองนิพพานแล้ว นิพพานแล้วไม่ยึดถืออะไรแล้ว ไม่ยึดถืออะไรแล้วคิดว่าตัวเองนิพพาน แต่ยมทูตเขารู้ว่ายังไม่นิพพาน แต่เขาหาวิญญาณของพระองค์นี้ไม่เจอ เพราะท่านเข้าอยู่ในอรูปเลยมองไม่เห็น เข้าในอรูปฌานเลยมองไม่เห็น ก็ ถาม เทพเทวดาที่ดูแลรักษาที่นั่นว่า เอ๊ะทำไมจะมาวิญญาณไปแต่ทำไมหาวิญญาณของพระองค์นี้ไม่เจอทั้งที่ท่านในนิพพาน เทพเทวดาก็บอกว่า มีสิ่งที่ท่านรักและหวงแหน อยู่อย่างหนึ่ง คืออะไรรู้ไหม
ระฆัง
ระฆังหยก ให้ไปตีระฆังหยกนั้นขึ้นมา พอมีคนไปตีระฆังหยกนั้นน่ะ พระองค์เนี่ยอ้าวใครมาตีระฆังหยกกูวะ ใครมาตีระฆังหยกของกูวะ ปุ๊บออกมา ยมทูตจับเลย ยมทูตจับ เอาไปลงโทษจับไปลงโทษ ก็เลยเสียใจ ว่าปฏิบัติมาจนไม่ยึดถืออะไรแล้ว มันยึดแค่ระฆังใบเดียวระฆังหยกใบเดียว ทำให้มีตัวตนแล้วทำให้เขาจับเอาไปลงโทษ ก็เลยอ้อนวอนยมทูตว่า ขอเวลาสักครู่หนึ่งอย่าเพิ่งพาไปได้ไหม ยมทูตก็เอาตกลง เลยทุ่มระฆังหยกแตกเลย พอระฆังหยกแตกปุ๊บไม่มีที่ยึดมั่นถือมั่น จิตวิญญาณจิตหรือวิญญาณดับไปเหมือนดั่งเปลวไฟสิ้นเชื้อเลย คือไม่มีเชื้อที่ยึดถือไว้ ไฟก็ดับเลย วิญญาณก็ดับไปเหมือนดั่งเปลวไฟสิ้นเชื้ออ้าวยมทูตตามหาวิญญาณไม่เจอเลยตอนนี้ เพราะไม่มีที่ยึดมั่นถือมั่นแล้ว ไม่มีที่ยึดถือแล้ว ดังนั้นแม้แต่ไปยึดถือความว่าง ยึดถือความเบาสบายยึดถือผู้รู้ ทรงอารมณ์นิพพานไว้ มีที่ยึดถือมาเลย นั้นยึดถืออะไรทำลายได้สิ้น ยึดถืออะไรทำลายความยึดถือได้สิ้น นั่นแหละมันจึงไม่มีที่ จิตวิญญาณก็จะดับไปเหมือนดังเปลวไฟสิ้นเชื้อเพราะไม่มีที่ยึดถือไอ้ที่ยึดถือเนี่ยมันเป็นเชื้อไฟ มันเป็นเชื้อไฟที่ยังมีอยู่ ถ้าสิ้นยึดถือไม่มีอะไรยึดถือ นั่นแหละเชื้อไฟมันก็หมดวิญญาณก็ดับไปเหมือนดังเปลวไฟที่สิ้นเชื้อยมทูตทั้งหลายก็ตามหาวิญญาณมารทั้งหลายก็ตามหาวิญญาณไม่พบ ต้อง รู้แจ้งด้วยใจเรียกว่า รู้แจ้งว่าอะไรก็รู้แจ้ง ว่าไม่มีอะไรแล้วที่ยึดถือ ไม่ใช่ว่ามโนว่าเราไม่ยึดถืออะไรแต่ยึดถือทุกอย่างแล้วเข้ามาอยู่ในความว่างแล้วก็บอกว่าใจของเราว่างไม่เคยยึดถืออะไร แต่ความจริงยึดถือทุกอย่างในโลก ยึดถือร่างกายจิตใจยึดถือญาติพี่น้องยึดถือสมบัติพัสถานบ้านช่องยึดถือลูกหลานแต่มโนว่างไว้ในใจไม่ยึดถืออะไรว่างเปล่าว่างเปล่าไอ้อย่างเนี้ยก็ตัวใครตัวมันแล้ว ไม่ยึดถือต้องรู้แจ้งจึงเรียกว่าพุทธะ พุทธะแปลว่ารู้แจ้ง จริงๆไอ้พวกที่รู้แบบว่าไม่ยึดถืออะไรแต่มโนว่างไว้ไม่เคยคิดถึงอะไรอันนั้นเนี่ยมันรู้หลงไม่ใช่รู้แจ้ง ต้องอยู่กับความรู้แจ้งไม่ได้อยู่ความรู้หลง อวิชชาคือความรู้หลง วิชาคือความรู้แจ้ง รู้แจ้งอะไรก็รู้แจ้งว่าสัพเพธัมมานาลังอภินิเวสายะธรรมทั้งมวลทั้งสังขารและวิสังขารรวมทั้งนิพพานรวมทั้งความรู้แจ้งก็ยึดมั่นถือมั่นไม่ได้ ได้แต่อาศัยอยู่กับความรู้แจ้งแล้วก็ตายไปกับความรู้แจ้ง รู้แจ้งว่าทุกสรรพสิ่งล้วนไม่อาจยึดมั่นถือมั่นได้ไม่มีอะไรเป็นเราเป็นของของเราที่แท้จริง ชัดเจนไหม แจ่มแจ้งไหมว่าไง ต่อไปจะได้มีปัญญาพึ่งกับตัวเองได้ไม่ต้องมาพึ่งแต่หลวงตาไม่ต้องได้มาพึ่งแต่วัด ต้องพึ่งตัวเอง มีปัญญารู้แจ้งขึ้นที่ใจ แล้วก็อยู่กับความรู้แจ้ง ต้องพึ่งตัวเองปลูกร่มโซร่มไทรให้เกิดความร่มเย็นภายในจิตใจของตัวเองขึ้นมา ไม่ต้องไปอาศัยร่มโพร่มไทรของคนอื่น พุทธเจ้าสอนให้รู้แจ้งมีปัญญารู้แจ้ง ไม่ได้สอนให้ยึดผู้อื่นไม่ได้สอนให้ยึดพุทธเจ้าไม่ได้สอนให้ยึดวัดไม่ได้สอนให้ยึดครูบาอาจารย์ สอนให้มีปัญญารู้แจ้ง เข้าใจเนาะ
ค่ะออกจากวัดก็ ใช้ปัญญา <laughs> ต้องใช้ปัญญาให้รู้แจ้ง
เห็นไหมว่าวันมา กับจนบัดนี้ไม่เหมือนกันเนาะ ใช่ไหม
แต่ตอนมานี่ ทรงอารมณ์สุขอยู่นะ <laughs> เหมือนอารมณ์ดีว่าจะได้เข้าวัดแล้ว กราบขอบพระคุณค่ะ
นี่แหละเพราะทรงอารมณ์สุขมันติดเป็นทุกข์นะ พอมีโทรศัพท์โทรเข้ามาว่าญาติป่วย ให้กลับบ้านด่วนแค่นั้นเนี่ยเป็นทุกข์เลยเนี่ยเพราะทรงอารมณ์สุข ไม่ได้อยู่กับความรู้แจ้งแต่อยู่กับอารมณ์สุขอารมณ์ว่างเบาสบาย งั้นพวกที่อยู่กับอารมณ์สุขอารมณ์ว่างเบาสบายมันง่ายนิดเดียว ถ้าเขาโทรศัพท์มาว่า สามีป่วยลูกป่วยญาติพี่น้องป่วยแค่นั้นเนี่ย รังสีจิตดำปีเลย ไอ้ที่ว่างเปล่าเบาสบายรังสีจิตดำปีเลยอันนั้นมันยึดแท้ๆละอยู่กับมันทรงอารมณ์ ทรงอารมณ์สุขอันนั้นไม่อยู่ความรู้แจ้ง